น้อง
ไปมาลดีฟยังไม่หมด โอ้ อ๋อต่อไปไม่ไม่โบก <laughs> มันร้อนจนแบบว่า
ไม่ไหม
เป็นวันที่ไปมาลดีฟแล้วแบบว่ารู้สึกว่าแบบ
เขาตีนไก่ เมื่อกี้ที่ป้ายมันมีบอกไหมว่ากี่กิโล ขึ้นลงประมาณห้า
เออว่ะไม่ได้ดูอ่ะ
อะไรนะครับ
สองจุดห้าป่ะ
เจ็ดหมายถึง
ขึ้น สองจุดห้า ลง สองจุดห้า ใช่ไหม
ว่า แต่มันไอ้ที่เจ็ดร้อยเมตรหมายถึงว่าจุดน่าจะเป็นจุดเริ่มเริ่มเริ่มสตาร์ท แบบตีนเขาอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดร้อยเมตรแต่ตรงไง
เออ เมื่อกี้เขาพี่ได้ยินข้างล่างเขาพูดถึงว่าแบบขึ้นลงประมาณห้าโล
สำหรับคนวิ่งนะ
<laughs> ห้าโลจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะ แต่
ใช่ใช่
กำลังคิดว่ามันน่าจะชันแน่เลย
คิดว่า
สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหน ไปแล้วมานี่แล้ว
เขาหัวหมวก ไป จุดสตาร์ทเขาหัวหมวก หิน ทางเดินส่วนมากเป็นหินเหรอ อ๋อ เราอยู่ตรงเส้นแดง
เราอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้
เอ้ย เราอยู่ตรงนี้
นี่
ตรงนี้
ตรงนี้ครับ แต่พี่ตั้มน่าจะไปตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ที่พี่ตั้มบอกไว้
เออ เนินพาโนใช่ไหม โอเค
แค่เขาหัวหมวกแล้วลงได้ไหม
แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้งแกล้งเอาไว้แกล้งเขาหัวพอ
นี่เราน่าจะจบที่ตรงนี้แล้วก็ลงอ่ะแล้วก็กินเบียร์นี่ไงตามตามป้ายกินเบียร์
จุดสตาร์ทแล้วก็จุด
ใช่ พอเลิกร้อน
โอเค ไป
ไป
เห็นเขาล้อมหมวก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เขาตีนไก่ อยู่ตรงนู้น จุดนี้มีกาแฟด้วยสวัสดีครับ
เดี๋ยวตามขึ้นไปค่ะ
กาแฟ อินทราการ์เด้นอ๋อมีทุเรียนด้วย ข้างบนนี้ก็มีทุเรียนตัวเอง
ฮะ
ทุเรียน
คนนั้นขอ พี่ก็ต้อง
ซูมเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดสองร้อย
สองร้อยครับแต่ว่าหมายว่าซูมเข้าไปอีกครับหมายว่าซูมหน้าจอเข้าไปอีก
อ๋อได้ย่อย
เออมันไม่ย่อยอ่ะ
เดี๋ยวเรา
สักห้านาทีสิบนาที
เดี๋ยวพี่เจนจะมาขึ้นมาตรงนี้
อืม
ในวัย ในวัยสามสิบกว่าที่ย่อย
เป็นยังไงเลย
ผมด้วยนะ
อืม
แกงอ่อม ใบชะพูใช่ครับ
อุ้ยเมี่ยงคำ
ไม่ไม่ครับใบชะพู
เอาไว้กินกับเมี่ยงคำปะ
ใช่ครับทำแกงอ่อมได้ด้วย
อ๋อ
นี่ เออค่อยเย็นหน่อยเนาะ
เรามาเด็ดผักจากนี่ไปกินบ้านแน่
ไม่ได้มาเที่ยวนะมาเก็บผัก
เด็ดผักทุเรียนก็มีมะนาวก็มี
ตอนนี้เรากำลังจะไปเขาหัวหมวกนะคะ พ่อฉันก็นำขึ้นไปอีกแล้ว พ่อหายไปไหนอีกแล้วไม่รู้ Finding Daddy พ่อฉันหายไปไหน โอ้ยทาง แอบลื่นนิดนึง
ระวังไม้
ครับผม โอ้ยที่นี่แบบว่า ป่าเขียวๆดีนะ ร่มร่มลื่นหน่อย ว้าว ความเขียว พระเอ๋
ไหวไหม ถ้าจุกก็ยืนก่อน ถ้าจุกนะ
ถึงแล้ว
คุณพ่อน่าจะขึ้นป่าเป็น
นี่ไง แล้ว สรุปลมพัดตึงไง พ่อฉันไปไหนเนี่ย
พ่อหาย
พ่อหาย
<laughs>
พ่อหายอีกแล้ว พ่อไปไหนนะทุกคน ใครเห็นพ่อฉันบ้าง มาด้วยกันหายไปแล้ว
ลง ตอนนี้เรากำลังเดินลง
เมื่อกี้ เราดูชันๆก็ไม่ได้ถ่าย
ฮะ
เราไม่ได้ถ่ายตรงนี้
ชันอยู่แต่มันระยะนิดเดียวเนาะ
เออมันชัน เออไม่ไกลมาก
ตอนนี้ไปจุดสตาร์ทไป น้ำตก
แม่เรากำลังจะลงไปจุดเดิมแล้วก็จะไปน้ำตกต่อ
เออ ไปน้ำตกต่อ
ซึ่งไม่รู้มีน้ำไหม
อืม แต่ฝนก็เพิ่งตกไปไม่ใช่เหรอ น่าจะมีนะ
แต่เนี่ย ไม่งั้นแถวนี้ก็น่าจะมีน้ำแล้วนะ มันดูแห้งๆอ่ะ
เออว่ะ
ไหม
แต่นี้มัน มันไม่ใช่
มันน่าจะเป็นลำธารอ่ะ
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอเราว่ามันเป็นแนวเลย หรือเปล่า เดา